มาอ่ะหลังจากผ่านขั้นตอนทางศุลกากรไทยแล้วนะก็เตรียมจะขึ้นรถโดยสารข้ามสะพานไทยลาวนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1จังหวัดหนองคายจ้ะตอนนี้ที่ด่านตมเรามีอะไรใหม่จ้ามีหลังคาอลังการมากเลยนะฮะก็บังแดดบังฝน สำหรับ ผู้ที่มาติดต่อผ่านไปมาเดี๋ยวจอดรถทำเอกสาร ทำเรื่องก็จะได้สะดวกนะครับนี่ ทั้งฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นก็เป็นหลังคาใหญ่เหมือนกันเป็นโดมใหญ่ นี่นะครับนี่ มา อ่ะ เตรียมต้อนรับการประกวด Miss Universe ครั้งที่ 75 จ้า ไทยแลนด์เป็นเจ้าภาพนะครับ
ก็อีดีในตัวเล่ามีอันเดียวถือคือเบียร์ เบียร์ขึ้นแล้วข่อยบ่รู้จะซื้อหยังแล้วตอนนี้ เหมือนน่าจะว่าเราเบียร์ถ้าเบียร์กันราคาทุกอย่างมันขึ้นมาแล้ว
บรรยากาศที่ขนส่งตลาดเช้านะครับ ที่สปป.ลาวนครหลวงเวียงจันทน์จ้ะอันนี้ก็เหมือนกับมาเป็นหมอชิดเนาะพี่น้องแต่เนี้ยเป็นศูนย์กลางเลยรถที่มาจากสะพานรถเมล์ก็จะมาลงที่นี่นะครับนี่โอ้นี่ถ้าจะไปท่างอนโอ้มื้อหน้าเขาจะนั่งไปหาพี่แก้ว ไปท่างอน นักท่องเที่ยวมาได้เลยนะครับนี่เขามีรถเมล์แบบนี้รถมินิบัสสะดวกสะดวก จ้ะร้านนี้ก็จะไปสะพานนี่สะพานมิตรภาพไทยลาว ก็จะเป็นขัวมิตรภาพนี่ท่าเรือเอาขึ้นรถดีกว่า เพราะคนขับมาแล้วนะครับมา ขึ้นรถเลยคนหลายละ คนหลายแล้ว นั่งตรงไหนดี เอา นั่งนี่ก็ได้โอเค เดินมาเรื่อยๆจ้านะครับในเวียงจันทน์วันนี้เดินชิล เจอสถานที่หนึ่ง มีธงชาตินะครับ ไม่แน่ใจดูสวยมากเลย เหมือนโรงแรมแต่ไม่ใช่โรงแรม จ้ะ อ๋อโรงแรมเห็นละโอเค โรงแรม เศรษฐาพาเลซ The เศรษฐาพาเลซ Hotel อ๋อ สวยสวยสวย ลักชูลักชู ลักชูหลงชู อ๋อบรรยากาศเงียบสงบสวยงามนะฮะต้นไม้ร่มรื่นต้นไม้ใหญ่อายุ100 ปี นี่บรรยากาศดีสวยมากๆเลย ชอบชอบดูอบอุ่น อ๋อเป็นเล่นมาฮอต ก็จะเป็นสถานที่ราชการสถาบัน National Blood Transfusion Institute <laughs> จ้ะ อ๋อ สถาบันเลือดแห่งชาติสถาบันเลือดแห่งชาติจ้ะ MV Lao Digital Television โอ้ไฮโซ อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์จะมีการปรับปรุงใหม่นะถนนเส้น ทางสีหอมนี่นะครับ โอ้แถวหน้าวัดองค์ตื้อ <laughs> ถนนสูงมากเลยก็ทำถนนใหม่ เราจะเดินทางไหนได้ มิเกิลอิน นะครับ ถนนทำใหม่สูงเลยนะครับทำทั้งเส้นเลยอ่ะ เปิดช่องเดินรถทางเดียวทางนี้ก็เป็นวันเวย์อยู่แล้วนะครับ เอา ขออภัยในความบ่สะดวกเด้อแน่จักหน่อยนะ แต่ว่าร้านค้าโรงแรมก็เปิดตามปกติจ้าแถวนี้ โอ้สวยมันสวย จ้ะมา จ้าตอนนั้นเป็นวัดมีชัยนะครับ นี่บิ๊กซีมินิมาร์ท ทำถนนใหม่จ้านะครับอ่ะโอ้ แดดฮ้อนแน่จักหน่อย แถวนี้กลางวันก็จะเงียบหน่อยแต่กลางคืนคึกคืนนะครับนี่ก็จะเป็นบาร์เก่าสามล้อ ร้านสามล้อ ร้านนี้ก็ขายดึกนะอาหารอร่อย ตอนนี้ปิดอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นไปโน่นนะตอนนี้รถเครื่องจักรเฮ็ดงาน มีลานสำล้อร้านสำล้อ วัดองค์ตื้อมหาวิหาร <laughs> มาช่วงกำลังก่อสร้าง เอามารอบหนึ่งตอนสงกรานต์นะครับวันที่16 เมษายน แล้วเพิ่งได้มาอีกแล้ว1 เดือนพอดีครับ ที่เวียงจันทน์จ้ากำลังทำถนนใหม่นะให้ถนนใหม่ กำลังวุ่นวายอยู่ <laughs> ถนนสูงมาก อ่ะ มายางกระเวนมาหากินเบียร์ตรงนี้ก่อนนะตามรอย TikTok มา ฮะ ร้อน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  ฮึบ กินเบียร์เย็นๆสักแก้วก่อน เปิดอยู่ใช่ไหม อ๋อสบายดี อ๋อ ร้อนมากเลย <laughs> อืม อ่า โอเคเอาเบียร์ลาว เบียร์ลาวเบียร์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  อ๋อ มีอันนี้เหรอ มีแก้วเล็กแก้วใหญ่ เอานี่เอาเนี่ยจอกนี่นะเท่าไหร่อันนี้อ๋อ55โอเคไป อ๋อเขาก็มีหลายอย่างอ๋อนอกจากเบียร์เขามีหลายอย่างอยู่ แต่เขาตั้งใจมากินเบียร์ อ๋อมีอันนี้ด้วยพวกของกิน snack จ้ะ โอเคโอเค อ่ะ <laughs> ลืมถ่ายตอนเต็มๆนะครับอันนี้ แก้วละ1 ลิตรจอกละ1 ลิตรนะครับอันนี้1 ลิตรจ้ะเต็มๆจะ55,000นะครับก็ เท่าไหร่ล่ะ ไม่ถึง100นะครับ55,000 100ก็ต้องเป็น65,000อันนี้ประมาณ70 บาท80 บาทจ้ะ แก้วหนึ่งเต็มๆนะครับนี่1 ลิตรจากแก้วละ1 ลิตรนะครับเห็นไหมสั่งแก้วใหญ่ไปเลยนะครับนะ นั่งฟังเพลงไปเนี่ยลำโพงก็อยู่ข้างเรา อ่ะถ้าเกิดว่าเนี้ยมาตอนกลางวันยังไม่ได้ไปไหนก็มานั่งร้านนี้ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็กินแบบกลางวันมีคนที่ว่างๆก็มานั่งกินนะฮะนักท่องเที่ยวมาอะไรนะครับมานั่ง เราก็หามุมนั่งตากแอร์นิดนึง นี่มีหลายขนาดนะครับ มากินเฝออยู่ตลาดเช้านะครับ นี่เรากิน เป็นเฝอเครื่องใน แซ่บหลายอย่าง บรรยากาศยามเช้ามาหาอะไรสดร้อนๆจ้านี่เรามา เออ กระปงกะปิ อ่ะ เดี๋ยวปรุงก่อนปรุงก่อน ย้อนแสง ย้อนแสงอย่างแรง ย้อนแสงมากเลย น้ำซุปนัว
กินหยังบ่ ถามได้เด้อ ถ้วยหนึ่ง40,000
จ้า มาเรากำลังข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวที่จังหวัดหนองคายนะครับจะข้ามไปเวียงจันทน์นะครับ นี่ เราจะเห็นประตูชัยอยู่ไกลๆนะครับ นี่ แลนด์มาร์คสำคัญของ เวียงจันทน์จ้า ตอนนี้เราอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ มาเดินชิลจะมาเดินชิล ขายผลไม้ขายหมากไม้ อันนี้จะเป็นตลาดเช้าจ้ะ ตลาดเช้าก็เป็นตลาดห้างสรรพสินค้าเก่าแก่ของที่ลาวนะครับ เป็นศูนย์กลางที่นี่นะจ๊ะ อ่ะ นี่ก็เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ มีลิฟต์แก้วเด้อ มีลิฟต์แก้ว ตรงช่องที่ว่างอยู่เมื่อก่อนเป็นตึกเก่านะครับเขาก็รื้อออกหมดแล้ว ด้านหน้าก็จะมีขายผลไม้ต่างๆจ้ะ โอ้ผลไม้ตามฤดูกาลโอ้เป็นแต่แซ่บลูกใหญ่มากเลย แล้วก็มีร้านมินิโซนะครับร้านจากแบรนด์จากเกาหลีจากมินิโซ โอ้อันนี้น่าสนใจนี่ไข่เวียดไข่เวียด เอไข่เวียดไข่เวียด จ้ะ นักท่องเที่ยวเยอะช่วงนี้ ถ้าเดินชั้นใต้ดินก็จะเป็นสินค้าแบรนด์จ้านะครับมา เดินเล่นข้างล่างก่อน มาเดินชั้นใต้ดินที่ ตลาดเช้าเวียงจันทน์จ้านะครับ ก็จะคล้ายๆห้างทั่วไปแต่ว่าจะเป็นแบรนด์จ้าเป็นสินค้าแบรนด์ จากเมืองจีน จ้า 200,000 กีบ จ้าสบายดี นี่ฮาวจ้า ย่างเล่นก่อน <laughs> แล้วเป็น VIP มาบ่อยเขาจำได้ จำหน้าได้เอา มีทุกแบรนด์ในโลกจ้านะครับสวยๆทั้งนั้นเลย CK โอ้ CK สวย นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเดิน จ้า จ้า นี่เครื่องประดับ เป็นสไตล์แบบ ลาวนะงานฝีมือชาวลาวสวยๆผ้าถุงลาวงามๆอันนี้ขายโมงขายโมงคือขายนาฬิกาขายโมง โอ้สวยปาเต้ฟิลิปสวยมากเลย จ้า จ้า โอ้ยเสียงเป็นหวัดเอามา เดินต่อนะฮะที่ตลาดเช้านะครับนี่ ชั้นใต้ดินตลาดเช้าจ้ะมา
แม่อังทึงที่นักเสียเอี่ยวนะ
เอา
ได้
ย่างเลาะย่างเลาะ ย่างเลาะย่างเลาะ โอ้กระเป๋าอันนี้สวยนะ งามงามงาม รองเท้ากระเป๋านะคะกระเป๋าจะเยอะกว่า รองเท้ากระเป๋านาฬิกา นี่เป็นโชว์รูมเลย โอ้ยชุดลาวสวยๆ สินค้าพื้นเมืองก็มีจ้านะครับโอ้ยเป้สวยเอากระเป๋าสะพายต่างๆสวยสวยสวย souvenir นะของที่ระลึกนี่ เยอะแยะเลยโอ้น่ารักมากเลย น่ารักน่ารัก น่าสนใจน่าสนใจ โอ้โหนี่เครื่องเพชรเครื่องทองด้านนี้สวยๆนะครับนี่ เครื่องประดับโอ้ยงามงาม จ้า ขอชมขอชม ตลาดผ้า ตัดชุดราตรีต่างๆนี่ ครับนี่โอ้สวย นะ นะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นข้างบนนะครับชั้นหนึ่ง จ้า อ่ะ ชั้นหนึ่งก็เป็นขายทั่วไปนะครับก็มี3ชั้นจาก4ชั้นนะรวมชั้นใต้ดิน โอ้สร้อยทองสวยๆโอ้งามงามงามโอ้ยแหวน โอ้แหวนเพชรสวยมากเลย จ้า มีมุมร้านกาแฟนะกาแฟดาว เอิ้นดาวก็ได้นะเอิ้นดาวก็ได้ เออชั้นหนึ่งนี่นักท่องเที่ยวเยอะ เดินกันเต็มอยู่อ่ะ มา จะ4 โมงแล้วนะหลายร้านกับเริ่มปิดละ โอ้สวยมากเลย งามงามงาม งานลาวสวยๆจ้ะ อืม จ้าเอาเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆอุ้ย ย่ามสวยๆเท่านั้นเลยนะครับนี่จะเป็นร้านค้าของพื้นเมือง สวยสวยสวย เครื่องเพชรเครื่องทองเครื่องประดับ ของกระเป๋าเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะ โอ้สวย โอ้ sorry sorry <laughs> อ๋อ สวยมากเลยครับ นี่จะเป็นเครื่องเงินเครื่องทองนะเครื่องถม สวยมากเลย โอ้งานวิจิตรงดงาม จ้า โอ้ บางเที่ยวจะมีไกด์มาด้วย <laughs> มีไกด์มีไกด์ จ้า ไปค่ะ อืม